พีพีได้แต้ม พีพีได้แต้ม น้องวินได้แต้ม น้องวินได้แต้ม พีพีได้แต้ม พีพีได้แต้ม
แต้มขยับขึ้นมาเป็น สิบสี่ต่อสิบแปด ครับเป็นลูกเสิร์ฟของพี่โนตพัทรพงศ์ครับลูกนี้มาดูว่าจะไปทางไหน พี่โนตเสิร์ฟยกมาลูกนี้โอ้โหเปิด เปิดแล้วก็มีข้ามไปครับพี่โบลูกนี้เตะหายครับโอ้โห
น้องวินได้แต้ม
แต้มขยับขึ้น
น้องวินได้แต้ม สิบแปดเท่า
พีพีคาราโอเกะจะล็อกสามแต้มนี้เพื่อจะแข่งในเซตต่อไปได้หรือไม่ ยกมาลูกนี้พี่ตั้มพลเตะโอ้โห เตะสูงจริงครับเตะแกกินอะไรมาครับเตะได้สูงจริงๆครับเตะหนักเตะแรงครับ
น้องพีได้แต้ม สิบแปดสิบเก้า
ตอนนี้พีพีคาราโอเกะห่างออกไปหนึ่งแต้มแล้ว พี่โน้ตพัทรพงศ์จะเสิร์ฟไปทางไหนครับ
พีพีได้แต้ม
เอาละครับตอนนี้น้องก็ไม่กลัวศักดิ์ศรีรุ่นพี่พี่ก็ไม่เกรงศักดิ์ศรีรุ่นน้องครับตอนนี้ ข้างนอกพี่น้องกันครับ
อีกแต้มเดียวเกม สิบแปดยี่สิบ
ส่วนในสนามนั้นเป็นคู่แข่ง อยู่ข้างนอกนั้นเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมครับพี่ติ๊กเปิดลูกแรกสวยยกมาแล้วพี่ตั้มพลเตะลูกนี้โอ้โห
เกม
และ
นักกีฬาหลังเส้นสนาม
ก็มีเซตที่สามจริงๆครับมาดูว่าเซตสุดท้ายนี้
เปลี่ยนแดน
ใครจะชิงเข้ารอบไปแล้วมาจับฉลากเจอกันครับ
โอ้ได้ชมเซตสามครับ
ศูนย์ศูนย์
ป๋าพงษ์มีคนถามผมเยอะเลยมืออื่นงานหลับหลับหลับหมูโต เปิดตอนหกทุ่ม
น้องวินได้แต้ม ศูนย์ หนึ่ง น้องวินได้แต้ม ศูนย์สอง น้องวินได้แต้ม สามศูนย์ ลูกดีน้องวินได้แต้ม
เอาละ
สี่ศูนย์
มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแล้วครับในเซตนี้ พี่น้องเอาไว้ที่หลังครับในสนามนั้นเป็นเกมกีฬาครับ
พีพีได้แต้ม สี่หนึ่ง พีพีได้แต้ม
เอาละครับวันนี้ สนามสีแดงกำลังเดือดเลยครับ ฝั่งสีม่วงเป็นพี่ สีน้ำเงินเป็นน้อง แต่ตอนนี้หน้าตาทั้งสองทีมไม่เป็นมิตรกันแล้วครับ ในเซตตัดสินเซตที่สาม
สองสี่ น้องวินได้แต้ม สองห้า
แต้มตอนนี้มีห่างไปสามแต้มครับลูกเสียพี่ตั้มทบ
น้องวินได้แต้ม สองหก น้องวินได้แต้ม เจ็ดสอง
เอาละครับตอนนี้แต้มเจ็ดต่อสองสนามสีแดง แต้มห่างไปที่ห้าแต้ม พี่ก็ไม่ปล่อยให้น้องน้องก็ไม่กลัวพี่ครับตอนนี้
พีพีได้แต้ม
แต้มเจ็ดต่อสามครับในเซตตัดสินเซตที่สามนี้เราเป็นกันที่ สิบห้าแต้มเท่านั้นนะครับ
พีพีได้แต้ม เจ็ดสี่ พีพีได้แต้ม
เอาละครับเอาละครับตอนนี้แต้มไม่ห่างกันห่างกันที่สองแต้มครับ
น้องวินได้แต้มนักกีฬาหลังเส้นสนามเปลี่ยนแดน
สำหรับเซตที่สามครับเราเห็นกันที่สิบห้าแต้มแปด
ห้าแปด
แต้มห่างกันที่สามแต้มครับน้องมีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแล้วครับตอนนี้พี่โน้ตจับลูกแรกลูกสองมายกมาพี่โบเตะโอ้โห
ลูกออกพีพีได้แต้ม
ลูกนี้พี่โบเตะเสียเองครับ
ทั้งสองทีมพร้อม หกแปด น้องวินได้แต้ม
เอาละครับแต้มห่างกันที่สามแต้มครับมาดูพีพีคาราโอเกะครับจะเป็นลูกเสิร์ฟพี่โน้ตพัฒนพงศ์ได้หรือไม่ครับจะเอาอยู่หรือไม่อยู่ครับลูกเสิร์ฟมาพี่ติ๊กเปิดสวยยกมาลูกสวยๆพี่ตั้มพบเตะโอ้โห
พีพีได้แต้ม
เตะได้สูงจริงๆครับคนคนนี้
เก้าเจ็ด
โยกมาลูกนี้สวยๆเตะโอ้โห
พีพีได้แต้ม
แต้มเบียดขึ้นมาแล้วครับเป็นแปดต่อเก้าครับ
ไม่แน่ไม่นอนแล้วครับ
เก้าแปด
ตอนนี้แต้มสูสีดูดีครับ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกหนีไม่พ้นนะครับตอนนี้ พี่โน้ตเสิร์ฟ ปัดมาลูกนี้ปัดหลังเข้าสวยยกมาแล้วพี่ตั้มเตะโอ้โห
บล็อกดีพีพีได้แต้ม
ลูกนี้ พี่โบบล็อกดีครับจะเป็นจุดเปลี่ยนเกมหรือเปล่า
แปดสิบ
เอาละครับติดโอ้โห
น้องวินได้แต้ม
น่าเสียดายครับลูกนี้
แปดสิบเอ็ด
เสิร์ฟมาลูกนี้ข้ามโอ้โห ลูกนี้พี่โน้ตพัฒนพงศ์เตะเองลูกนี้ติดเกี่ยวครับเตะขึ้นโอ้
พีพีได้แต้ม
โอ้ตั้มทอบอครับ
เกี่ยวกันไปเกี่ยวกันมาครับคู่นี้แต่ก็ทันกันจริงๆครับมาดูว่าลูกนี้จะเป็นลูก
สวยจริงๆครับลูกนี้ เกี่ยวลูกเดียวเตะเลยฮะตั้มทอบอ
เปลี่ยนเกมหรือเปล่าของพีพีคาราโอเกะครับ
โอ้โห สวยจริงๆครับลูกนี้
แต้มตามขึ้นมาห่างที่สูสีกันจริงๆครับ
โอ้จังหวะเล่นเร็วฮะ
เก้าสิบเอ็ด
ลูกนี้เสิร์ฟมาไปแล้วพี่โบเปิดพี่โน้ตยกมาสวยๆลูกนี้เตะติดโอ้โห
วินวินได้แต้ม
เดียวครับ ทำเต็มที่แล้วครับวันนี้
สิบสอง เก้า
มาดูเกมเสิร์ฟครับ แต่ก็ระดับเบอร์ต้นๆของประเทศไทยลูกนี้เสิร์ฟมาแล้ว ยกมาสวยๆลูกนี้พี่ตั้มทอบอเตะหายครับโอ
พีพีได้
้
โอ
แต้ม้
หนีกันไม่ออกจริงๆครับแต่ก็คู่นี้ สูสีจริงๆครับ
โอ้ยกดีจริงๆครับตรงนี้ โยนใส่หัวเลยครับ มันจริงๆครับคู่นี้
สิบสองสิบ
ส่วนน้องก็ไม่เกรงศักดิ์ศรีของพี่ครับส่วนพี่ก็ไม่กลัวน้องครับ แต้มสำคัญแล้วครับตอนนี้มาดูว่าใครจะได้เข้ารอบต่อไปครับ โอ้โหลูกนี้ติดเกี่ยวพี่โนตยกมาแล้วลูกนี้เตะโอ้โห
ลูกออกพีพีได้แต้ม
จะเป็นจุดเปลี่ยนเกมหรือเปล่าครับตอนนี้
ฮะหมามืดครับพีพีคาราโอเกะนะฮะ
สิบสองสิบเอ็ด
แต้มสำคัญเสิร์ฟมาลูกนี้โอ้โห
พีพีได้แต้ม
แต้มเป็นสิบสามเท่าแล้วครับตอนนี้อะไรก็เป็นไปได้ครับ
สิบสองเท่า
มาดูว่าน้องวินบีจะเก็บสามแต้มเพื่อชัยชนะหรือจะมีจุดพลิกผันสำหรับพีพีคาราโอเกะครับ
น้องวินได้แต้ม
หัวใจคนดูและกองเชียร์ด้วยครับ
สิบสองสิบสาม น้องวินได้แต้มอีกแต้มเดียวเกม สิบสองสิบสี่
มาดูว่าลูกนี้จะปิดเกมได้หรือไม่ครับสำหรับน้องวินบี ลูกเสิร์ฟลูกนี้โอ้
เกม นักกีฬาหลังเส้นสนาม
ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬา
โอ้ โหมัน
สรุป
ทั้งสอง
จริงๆ
ผลการ
ทีม
ครับคู่
แข่งขัน
ด้วยครับ
นี้ครับ
ในเซตที่สองเซตที่สาม
พี่โน้ตแล้วก็พี่โบนะครับเป็นฝ่ายชนะนะครับ
น้องวินวินบีเป็นฝ่ายชนะด้วยคะแนนสิบห้าต่อสิบสอง
พีพีคาราโอเกะฮะอย่างเจ้าตั้มแล้วก็เสียพีพีคาราโอเกะนะครับไปดูสกอร์
สรุปผลการแข่งขัน น้องวินวินชนะสองต่อหนึ่ง นักกีฬาแยกครับ